ทำไมคอมเกือบพัง คืออ่ะ ไอคอมที่เราประกอบกันเนี่ย ผมอะไม่ผมไม่ได้อยากได้ไฟ RGB นึกออกใช่ไหม ผมก็ไม่ได้แบบจะมานั่งดูไฟ RGB ในคอม คืออยากได้แบบอันที่มันไม่มี RGB ถ้าเป็นไปได้อะแต่ว่าผมก็ไม่ได้สนใจว่ามันจะมีไม่มีไฟไง คือถ้ามันมีก็ช่างแม่ง เพราะตอนเราเปิดคอมเราก็ดูหน้าจออยู่แล้ว ผมก็เลยแบบเออ ก็ซื้อมา ไม่ได้เลือกอันที่มันไม่มีหรือมี ปรากฏว่ามันก็เลยมีชิ้นส่วนหลาย ๆ ชิ้นส่วนที่มันมี RGB มาใช่ไหมทีนี้ เอ่อ พอมันมีไฟ RGB มา ผมอะไม่มีปัญหาอะไรหรอก เพราะตอนผมเล่นน่ะ ผมไม่ได้เห็นไฟ RGB ใช่ป่ะ แต่ว่าผมอยู่ในห้องเนี่ย คือมันเป็นห้องนอนด้วย ตรงข้ามมันก็เป็นเตียง แล้วปิ่นอ่ะเขาก็จะนอนบางที บางทีแบบไม่ได้ stream อย่างเงี้ย ผมก็จะปิดไฟใช่ป่ะ แล้วปิ่นเขานอนอ่ะ แสงจากคอมอ่ะ มันมันเข้าตาไง คือมันอยู่ใกล้เตียงอ่ะ นึกออกใช่ไหม ปิ่นเขาก็อยากให้เอ่อปิดไฟ เออ ผมก็เลยหาทางพยายามปิดไฟ RGB ซึ่งไฟบางส่วนน่ะ มันเข้าไปปิดใน BIOS ได้ ไฟบางส่วนมันเข้าไปปิดใน BIOS ได้ ผมก็พยายามไปปิด แต่ว่าบางส่วนเนี่ย แม่งปิดไม่ได้เว้ย ผมก็คือจริงๆมันคงจะมีวิธีอื่นที่หาทางปิดใน BIOS ได้แหละ แต่ว่าผมผมหาไม่เจอใช่ไหม ผมก็เลยมา search ว่าไอไฟ RGB เนี่ยปิดยังไงดี เออโดยเฉพาะในแรม เพราะว่าอย่างอื่นเนี่ยมันเหมือนมันถอดสายออกได้ใช่ไหมไฟ RGB อย่างอ่าพัดลมพัดลมของ Heatsink มันดึง RGB ออกได้ แต่ว่าไฟ RGB ของแรมอะ
เวเนซุเอลาจะรอดไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันฮะ ไม่ได้ตามข่าวเลย เออ ไฟ RGB ของแรมอะผมไม่รู้ว่าแม่งปิดยังไง
มาก็ช้ายังจะพูดถ่วงเวลาอีกชื่อขาวชื่อเขียวอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ
What the f พูดถูกเวลาอะไรก็เล่าเรื่อง เออ หาทางปิดของแรมไม่ได้ใช่ไหม ผมก็เลย search Google เว้ย ผม search Google ว่า เอ้ยมันไฟ RGB เนี่ย ในในคอมเราเนี่ย แม่งน่ารำคาญชิบหายปิดยังไงวะเนี่ย แม่งก็มีคนแนะนำนู่นนี่นั่น เสร็จปุ๊บ ก็ไปเจอโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่มีคนแนะนำชื่อโปรแกรมว่า Open RGB แล้วก็มีแต่คนบอกว่าโปรแกรมเนี้ยดี โปรแกรมเนี้ยแม่งเป็น Open Source ไม่ได้เป็นแบบของเจ้าไหนเลย แล้วก็ปิดได้ทุกอย่าง คือคุณลงโปรแกรมเนี้ย RGB อะไรแม่งก็ปิดได้ แล้วผมก็เลย search ดูคร่าวๆว่าแบบเฮ้ยจริงหรือเปล่า เออ ก็ลองลองแบบว่า search ว่า Open RGB ดีจริงไหม แม่งก็มีแบบกระทู้ Reddit มีกระทู้ Reddit มาบอกว่าดีนะ ไอ้โปรแกรมนี้ดี ผมก็เลยโอเคเข้าเว็บ หน้าตาเว็บแม่งดูแบบดูไม่ไม่น่าไว้ใจจัดๆอะแต่ว่ามันเขียนว่ามันเป็นโปรแกรม Open Source นึกออกใช่ไหม มันเป็นโปรแกรม Open Source เออผมก็เลยคิดว่า เออในในความเข้าใจของผมอะนะ ผมไม่รู้ว่าแม่งจริงเปล่า ในความเข้าใจของผมมันเป็นเหมือนแบบโปรแกรมฟรีที่แบบคนเขียนขึ้นมาแล้วก็เอามาแจกอะ Open Source อะแม่งก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่หน้าตาเว็บแม่งอาจจะดูแบบกังๆ เพราะว่ามันคงไม่ได้แบบได้รายได้อะไรอะเออ ผมก็เลยกดโหลดมา แล้วแม่ง อะไรไม่รู้อะไรดนใจก็ไม่รู้ ผมก็เลย search ว่า เฮ้ยโปรแกรมเนี้ยมันปลอดภัยเปล่าวะ คือผมอาจจะลงแล้วเว้ย ปกติเนี่ย ผมโหลดมาผมกดลงเลย ผมมือไวใจเร็วอะ่ะ ผมยังไม่ลง แต่ผมมานั่งคิด คอมกูแสนหนึ่ง เว็บแม่งดูไม่น่าไว้ใจจัดๆแม่งถ้าลงแล้วคอมพังคุ้มปะวะ เออผมผมไม่รู้ว่าแม่งอะไรโดนใจนะ ก็เลย search แล้วก็มาเจอกระทู้นี้เว้ย <laughs> แม่งชื่อกระทู้เมื่อหนึ่งปีที่แล้ว ชื่อกระทู้ว่า Open อาร์ จี บี fuck up my mainboard BIOS เนี่ย แล้วแม่งก็เป็นคลิปไม่มีเสียงด้วย คุณอาจจะไม่ได้ยินเสียงเพราะว่าเสียงแม่งเบามาก คลิปแม่งเสียงเบามาก ผมเปิดเสียงให้ดู ก็คือคลิปแบบแม่งเหมือนแม่งใช้มือถือถ่ายใช่ปะแล้วแบบว่า <laughs> ในเสียงอะแม่งมีเหมือนแบบว่า <laughs> เสียงตอนเสียบ ยู เอส บี อะใช่ปะเสียงนี้มันเป็นเสียงเสียบ ยู เอส บี อะ เนี่ย <laughs> เรื่อง คือผมก็แบบ ไอ้กูเกือบแล้ว แล้วผมก็แบบ เฮ้ยมันมันใช่เพราะว่าโปรแกรม อาร์ จี บี เหรอวะ ก็เลยมานั่งไล่ดูคอมเมนต์ มานั่งไล่ดูคอมเมนต์บอกว่าอะไรเนี่ย ผมสามารถแก้ปัญหานี้ได้ โดยการ เอ่อลงซอฟต์แวร์ แอล อี ดี อะไรแบบนี้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ซอฟต์แวร์ แอล อี ดี นี่คืออะไร แม่งลิงก์ไปที่ Google Drive เนี่ย แล้วก็มีบอกว่าปัญหาคือเฟิร์มแวร์ แอล อี ดี ของเมนบอร์ด เราก็ยังดีนะที่มันมีสวิตช์ปิดเปิดที่เมนบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เออ แม่งก็มีคนมาบอกว่าเนี่ยปัญหานี้กูก็เจอนะ นั่นนี่นู่น แล้วก็มีคนมาบอกเหมือนกันเนี่ย แต่ว่ามันมีอยู่อันนึงอะที่แม่งแบบผมอ่านแล้วผมแบบว่า คือแม่งไฮไลท์มาเลย แม่งไฮไลท์มาบอกว่า Open อาร์ จี บี เนี่ย แม่ง completely broke all อาร์ จี บี on my mainboard ก็คือไฟบนเมนบอร์ดกูแม่งพังหมดเลยอะ คือ แล้วแม่งก็ไม่ได้ทำงานกับการ์ดจอของกูด้วยนะ ถึงแม้ว่าโปรแกรมแม่งบอกว่าแม่งจะปิดไฟได้หมด แต่ว่า RGB อันอื่นแม่งปิดหมด แต่ของการ์ดจอแม่งไม่ปิด แล้วเหมือนแม่งพอปิดปุ๊บแม่งพังแม่งเปิดไม่ได้อีกเลย คือมันก็เป็นเอ่อซอฟต์แวร์ที่ฟังดูดีนะ แต่ดูเหมือนว่าผู้คนแม่งจะอวยไอ้ซอฟต์แวร์นี้เกินจริงไปหน่อยวะคือมันเป็นซอฟต์แวร์ที่สามารถทำให้แบบคอมราคาประมาณ ห้าหมื่น เนี่ยพังได้ง่ายๆเลย คือกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมแม่งเกิดเรื่องนี้ขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะแม่งไม่ได้มีการอัปเดตมาหลายปีแล้วอ่ะ เหมือนว่ามันจะเป็นโปรเจกต์ที่เก่าแล้ว เนี่ยแล้วก็มีคนบอกว่า ตอนแรกอ่ะกูเกือบที่จะลงโปรแกรม Open RGB แล้ว แต่ว่าพอกูลองมาหาข้อมูลดูอ่ะกูก็เจอแต่แบบคนที่มารายงานความเสียหายว่าไอ้โปรแกรมเนี้ยแม่งทำให้ฮาร์ดแวร์ของพวกเขาเนี่ยได้รับความเสียหายเต็มไปหมดเลย คือ เออกูเกือบไปแล้ว ไม่คิดมาก่อนเลยนะว่าแค่ไอ้โปรแกรมปิดเปิดไฟเนี่ยแม่งจะทำให้คอมพังได้อะไรแบบเนี้ย เออ โอ้จากที่กูลองหาข้อมูลมาเนี่ย ดูเหมือนว่าโปรแกรมที่จะมาควบคุมการปิดเปิด RGB แม่งจะไม่มีเลยนะเนี่ย เออ ก็เหมือนว่าโปรแกรมแต่ละโปรแกรมที่ทำการปิดเปิด RGB เนี่ยแม่งจะมามีมัลแวร์มาหมดเลยอ่ะ แล้วก็เหมือนจะใช้ทรัพยากรในการเปิดโปรแกรมเยอะด้วย หรือกระทั่งทำให้แบบคอมมึงระเบิดได้อะคือกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงมีปัญหาเรื่องนี้เยอะชิบหาย เออ ผมอยากจะเข้ามาบอกว่า Open RGB เนี่ย แม่งระเบิดเมนบอร์ดผมยับยุยี่เลยอ่ะ ผมลงโปรแกรมของแม่งอ่ะ แล้วก็ไปเซตอะไรนิดๆหน่อยๆอ่ะ เสร็จปุ๊บแม่งทีนี้จอฟ้าแม่งก็ทำงานเลย แล้วก็เปิดคอมไม่ติดรัวๆ เออ มันไม่รัน Windows ด้วยซ้ำอ่ะ จนผมรีเซ็ต CMOS แล้วทีนี้อ่ะ ตอนนี้ Windows ผมแม่งก็เอ๋อไปแล้วอ่ะ คือมันก็ยังทำงานได้นะ แต่แม่งเอ๋อไปแล้ว <laughs> แม่งมีคนมาถามว่า เฮ้ย แล้วคุณแก้หรือเปล่าอ่ะ คุณแก้ได้หรือเปล่า คือผมอ่ะ แม่งเอ้ย รู้งี้ผมน่าจะหาข้อมูลเกี่ยวกับไอ้ Open RGB นี่ก่อนน่ะ ผมโหลดมาแล้วผมก็ลงเลยเด้ทีนี้เนี่ย ตอนนี้ต่อให้ผมรีเซ็ต CMOS แล้วอ่ะ แม่งก็ เออไม่ทำงานเลย ผมทำการเปิดคอมของผมขึ้นมา <laughs> แล้วคอมแม่งก็พังไปเลย ตอนนี้แม่งชิบหายหมดแล้วอ่ะ อืม ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นเลยตอนเนี้ย <laughs> โอ้โหว่า เออ ผมพยายามหาทางที่จะแก้ไขให้ทุกอย่างมันกลับมาเป็นปกติแล้วอะแต่ว่ามันก็ไม่กลับมาเป็นปกติ เหมือนแก้ที่แตกไปแล้วอะแม่งก็ทำอะไรไม่ได้ คือตอนนี้อะไฟเมนบอร์ดแม่งพังไปหมดแล้ว แถมแรมแม่งก็เออ ตอนนี้คือเมนบอร์ดของผมอ่ะมันเปิดไม่ติดแล้ว นอกจากว่าผมจะเซตความเร็วของแรมอ่ะเอาไว้ที่ความเร็วสต็อกนะ ซึ่งแม่งช้าจัดๆเลย overclock แรมไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้แถมผมยังต้อง reflash เอ่อ BIOS ของ motherboard ผมด้วย แล้วก็ตัวเลือก RGB ในเมนบอร์ดของผมเนี่ย ก็ต้องปิดไปเลยอ่ะ ก็คือ RGB พัง ถ้ากดเปิดเอาไว้อ่ะ คือเปิดไม่ติด แถมยังต้องลง Windows ใหม่ด้วย เพราะว่าเหมือนว่าไฟล์ Windows เนี่ย มันจะมีปัญหาไม่รู้เพราะอะไร <laughs> คือโอ้โห แม่งมันมันขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย คือแค่ไอโปรแกรม RGB ไอโปรแกรมเล็กๆเนี่ย โปรแกรมอันเล็กๆเนี่ยนะแม่งทำได้ขนาดนี้เลยเลยวันนี้ สรุปปิดไฟล์ RGB ได้ยัง ผมอ่านแล้วผมก็แบบไอ้ชิผมก็ลบโปรแกรมทิ้งเลย แล้วผมก็กูไม่ปิดก็ได้วะ ช่างแม่ง <laughs> ก็คือผมไม่รู้ว่าคือแค่ แค่เข้าไปเว็บแม่งอ่ะ ผมโดนอะไรหรือเปล่าวะ คือผมยังไม่ได้ลงนะ ผมโหลดตัวลงมา นึกออกปะผมเข้าไปในเว็บ ผมโหลดตัวลงมาเข้าไปในเว็บโหลดตัวลงมา
ขนาด
แต่ว่าลบตัวลงทิ้งไป ไม่ได้ลง ผมก็เลยไม่รู้ว่าไอ้แบบเนี้ย ผมจะโดนอะไรหรือเปล่า ตัวลงมันไม่น่ามีผลเว็บก็ไม่น่ามีอะไรใช่ปะหรือว่าเข้าเว็บบางทีแม่งก็แบบว่าทำให้เราติดไวรัสได้เลย เดี๋ยวนี้มันการแพร่ไวรัสมันทำกันยังไงวะ พวกมัลแวร์เนี่ย เข้าไปก็โดนแล้ว โอ้โห ยากครับ แต่เข้าเว็บไม่ได้ทำให้โดนไวรัสได้ อืม
อย่าดูหมิ่นโปรแกรมเล็กๆนะ ขนาดแรดยังเข้าคุมระบบชื่อเขียวชื่อขาวได้เลย
เฮ้ย ใช่เหรอวะ คือแม่งแบบเอาจริงๆนะแม่ง
ทำไมผมเห็นพี่ไลฟ์ขายเทตรา
what the f เทตรา ผมเกือบไปแล้ว คือ คือแม่งไม่รู้อะไรโดนใจผมจริงๆ ปกติผมแม่งไม่น่ามานั่ง search หรอกนะว่าแบบไอ้โปรแกรมนี้แม่งปลอดภัยหรือเปล่าวะ แต่อันนี้คือมันแบบ มัน มันเหมือนแบบว่า พอเข้าเว็บไปอ่ะ ความรู้สึกแม่งบอกจัดๆเลยว่ามันไม่ใช่แน่ๆ